ได้มาขุดอันดุดขุดอีหยังก็ห้องน้ำเสียเนาะเขาว่า
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองตัวย่อยเด้อ ถ่ายคลิปมาต้อยเด้อเอ้ยนะโอ้
แม่นว่ะ <laughs> ไอ้ตุ้ยไปเฝ้าอันขนส่ง
มาทุกคนเด้อ มาเบิ่งอ่าเฮามาขายเครื่องที่บึงกินเจียงทุกคนเป็นปีแรกที่มาบ่เคยมาเทื่อบ่เคยขายเป็นเทื่อ
หน้าสวนเนาะเดี๋ยวสวนเนี่ยเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> แล้ววันนี้ มาเฮ็ดร้านขายเครื่องแต่ว่าทุกคน บ่แต่งอยู่แต่งกินอันเดียวนะที่เราจะขายนะเราต้องเฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ของเพิ่นเราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้คือกันนี่ผ้าที่เรากับบ่มีสิไปซื้อผ้าที่นี่นะ
เออ
ว่าเรามีผ้าที่กับผ้าแล้วเลย
เอาผ้าบัดเฮาเด้สีฟ้านะอืมเอาตัวนั้นก็ได้
ผ้าบัดเลยก็ได้เนาะนี่ ต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ดห้องน้ำเสียแบบนี้
อืมนี่
นี่ บ่ซั้นลาบาดเวลาอัน ถ้าสมมุติบ่มีห้องน้ำเสียแบบนี้บาดเวลาเขาขายเครื่องไปน้ำมันไหลไปนะ
อืมแม่น
มันสิเปื้อนหมดเลยมันต้องเอาน้ำลงนี่
ได้ไหลไปห้านอื่น <laughs> ดาว
เอ อ นี่เอากันเลยอันนี้เป็นเขตห้างเฮาทุกคนเห็นบ่
<laughs> ได้
อันนี้เป็นเขตห้างเฮาโอ้ยวัด เต้นเต้นหนึ่งห้าล้าน
แพงเติบ
เต้นหนึ่งห้าล้านกีบ
ดอกไฟก็บ่ได้เนาะ
เราไปบ่ได้
<laughs> ได้แต่ไฟให้ ให้ต้นตาลขุดขุมฮะ เขาเจ้าขุดจักแมตนั่น
ทำแม่นเนาะทำหม้อเข้านี่ก็ได้
ว่า
โอ้ พอเขาไปดูพอพวกพี่ดู
บ่
โอ้
ฮอดติบ่ฮอดวะเกือบแมตบ่ นี่
ทำดี
แมตหนึ่ง
เม็ดนึงเนาะ
อืม
ความกว้างเด้
ความกว้างก็แมตแมตซาวบ่
โอ้ เม็ดสิบ
แมตซาวติอืม
เม็ดสาวเนาะ ความกว้างเม็ดสาว
แมตหนึ่งคูณแมตซาว
เยอะหนึ่ง
ใส่ไฟ
เราก็ยกเต็นท์ขึ้นเออเอาดึงออกบ่ นะยกยกยกเสาเต็นท์หั้นได้บ่
ล่อ อันนี้ยาวเม็ดสาวอันนี้เลิกแบบนึง
เรายกเสาเต็นท์ออกก่อนบ่เอาดึงสายไฟออก
เข้าเต้นอ่ะ
เด้เสาตัวนั้นนะแล้วก็ดึงมาพี่
คนนี้ก็พอแล้วเนาะทำนี่เนาะ
ฮะ
ทำนี่ก็พอ
ยังเต็นท์ที่สามนี่ก็ยังบ่ฮู้เลยนี่เนาะ
ยับอีกครับ
เดี๋ยวบ่หอน
สึกหนักเลยค่ะมึง
<laughs>
เด็กกูเลยค่ะจริงๆเรียวเวียงอยู่
อืม
ตาย
เสียบเองนั้นก็บ่แม่นง่ายเด้หั้น
ที่ฮอตออเลยเนาะ
เอามาเดี๋ยวเนี่ยครับ
โอ้ย ที่ฮอตมันมันอยู่ขนาดนั้นบ่มีแม่แม่บ่ได้อยู่กับแม่จักมือเลย เวียกหลายลูกก็บ่จนบ่ได้เอา
อืม
ที่ฮอตมันอยู่ มีโต้ยอยู่เนาะ
ให้ตัวขุด <laughs>
มือคุด
ตัวนั่นน่ะก็บ่ได้มาเลย
เออ
เราบ่ได้เอาเดือมาเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้ขุดขุม อันนี้ก็ได้ยืมมันฮ้านข้างๆนี่
เออว่าแท้ที่สร้างไฟก็จะเป็นแบบนี้
หั้นแหละได้เฮาว่ายกเสาอันนี้ขึ้นแล้วเฮาดึงมาพี่หั้นนะ
อ๋อ
เออยกไหมเออสิดึงก็ได้ เอ้า <laughs>
ถ้ามีอะไรเนาะ
คันเฮ็ดน้อยก็ต้องได้เฮ็ดลึกลึกๆนั่นแหละ
แต่ว่าขุดมันก็เขาลาเขาล้างมันก็ซึมลงไปเอง
หลายมือเด้ยันล้นเลย
มือเลย
พอบ่
ประสบการณ์เนาะมาขายเครื่องตัวเฮ็ดแบบนี้บ่ฮู้เลยก็เอ่ยน่ะ
อืม เฮาก็บ่ฮู้หยัง <laughs> คันขายผู้เดียวก็คือสิได้งูหัวปิ้นผู้เดียวนี่แหละนี่
พอตัวได้เอ่ยไว้
ก็ก็ก็อีแม่กับอีพ่อนั่นแหละ
แต่ว่าคันมีประสบการณ์แบบนี้ปีหน้านี้ง่ายละ
เออแม่น
<coughs>
พอบ่เนี่ยคือรอชวนเยอะเลยเนาะ
เออ ตัวไปตัดไม้บอกไอ้ขุดทา
เออแม่นแม่นแม่นให้ต้นตาลไปตัดไม้
ไปตัดไม้แบบนี้น่ะ
เออแท้ๆก็เอารถมาก็ถือกันเนาะตาลเนาะ
เน่
<laughs>
กูบอกแล้วให้มึงเอามา
ไม่ไม่ เข้าไม่เข้าอย่างนี้เขาเรื่อง
อ๋ออันเดียว
ก็จะมากินไปเอา
เออ
มันไฟไล่ก็รอไปโลกไปรอีเพราะไม่บาทมันได้ก็รอ
ของกระเจ้าต
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาสิขุดขุดก่อน
ไปตัดรถเดี๋ยวจะเอ้ยขุดเอาซะนะ
เออ
โอ้สติได้
เออกูช่วยกันวันนี้ละ
ยากครับ ไม่ไฟดิ
อืม <laughs>
ของเจ้าเทียนนี่
เอา
ของเอาให้ของมาต่อมันขึ้น
เขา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 ต่อ
อันมีแต่ไปเอาดอกไฟมาแล้วค่ะจะต่อให้ใช่ไหม อืมจะมีคนมาเลาะแล้วได้ทุกคนนี่ บางร้านก็เฮ็ดแล้วล่ะโอ้เขาใส่อันโต๊ะตั้งปิกนิกคักเว้ย
เนาะ นั่นก็มีตัวน้อย
เออของไอ้ตุ้ยมีเด้
อือเด้ เห็นป่ะนี่
ชุดนึง
คักอยู่ <laughs> ซับเอาใส่ไฟอะนะ
อ่ะกูหาก็เห็นแล้ว
<laughs>
เอาไม่อยู่วะ
มึงมาทำให้กูอีกแล้ว เนี่ย ของแกอยู่ล็อกซานนี่หว่าหรือมาดิเซ
มีมีน้องฟ้า
เออ
มีเวีย
อันนี้เพิ่นก็
อยู่ผู้สาวงามไหมเนาะ
ปีแรกคือกัน ผู้ใดก็ปีแรกที่ได้เห็น
<laughs> ไม่อยากผู้สาวงามไหมเนาะ อยู่ล็อกซานเนาะ
ไปแล้วเลย
อืมยังว่าแหละ <laughs> บ่ทึกบ่ทึก อ้าว <laughs> ไม้ยังหำ <laughs>
เขียน ส่วนไอ้ที่ก็มีป่ะ
มีอยู่ติ
ส่วนเยอะๆตักอีกนะ
เออเออเออมีมีมี
บ่ว่าอีตุ้ยขึ้นมาเพิ่มไหม
เออเอาใส่ซากมาเฮ้อแด้ใส่ซากเอื้ออยู่ได้
เออ โอ้ยเนาะ ป้านว่ามีแต่เท่านี้คนก็ได้
เอาใส่ซากเอื้ออยู่อันมองซากโทรศัพท์เอื้อน่ะ ไอโฟน น่ะอยู่ลุ่มพุ่นน่ะ
อืมอยู่ข้างตู้เย็นนั่นติ
เออ ทุกคนมองไหม ได้ขายดีดีพุ่นน่ะหานเสื้อใหม่สิ้นใหม่ อืม คุณทางพุ่นเขาเริ่มเมื่อละทางพุ่นน่ะ เขาตั้งห้านเมื่อละ เขาเริ่มขายเมื่อละ
ว่ามีนะ
อืม
ไข่ตัวยาก
ตัวสิบพันตัวสิบห้าพัน เสื้อผ้า
ว่ามีนะ
เขาน่าจะมาเริ่มตั้งเมื่อวาน หนึ่งตัวสามสิบห้าสามตัวแสนหนึ่ง ทุกคนตอนนี้พวกเราแบ่งหน้าที่กันเนาะ มีนางก็คือ ซอยซีนแล้วก็ซอยเอ็นซอยเฮ็ดพวกปิ้งพวกจี้อันเดียวไว้เนาะ ส่วนอู้กับต้นตาลมันมาตัดไม้เพื่อที่จะไปเฮ็ดฮานส่วนติ๊กกับแม่มันขุดอันบ้อนที่ห้องระบายน้ำมาทุกคนเนาะเพราะว่าคันท่าเฮ็ดแล้วพร้อมกันแล้วจังไปเฮ็ดเดี๋ยวอ่ะเขาเอิ้นว่าเดี๋ยววะ เดี๋ยวอ่ะ มันสิบ่แล้วนะทุกคน มันสิบ่แล้วทันนะนะ เฮ้ยอันนี้ไม่อย่าง ไอ้ลูกหอยทากอ่ะทุกคน เฮ้ย มานี่มาเห็นเขาเจ้าเสื่อนไม้ไว้ทุกคน มึงไม่ทอนมึงใหญ่เลย นี่ มาตัดไม้อยู่นี่กับต้นตาล เจอมักเล็บแมวอีกทุกคนเลยบุงไหม <laughs> เจอป้ามักเล็บแมว นี่ สุกหน่วยหนึ่งอุ้ยหลายหน่วยอยู่ นี่ มักเล็บแมว นี่ดำดำ นี่ กิ่งลงเลย
ครับ
ฮะ
ดึงออกไปไหมครับ
เดี๋ยว ว้า เห็นเองหายเลยเฮ้ย <laughs> ประเดี๋ยวจะเอามันไงออกไปก่อน พอติดรอ
พอแล้วมั้ง
อืม
ได้เนาะ
อืม
ไม่เศร้าไม่เอง
ฮะ เศร้าก็เอาตัวลำใหญ่เลย
เนาะ
อืม
ไม่ไม่ผ้าผ้าผ้าเสียไปเนาะ
เออ
เออ
เอามาก่อน ก่อนสิได้เงินเนาะรอเนาะ
ชีวิตคนทุกข์เนาะคือชีวิตคนรวยแล้วเนาะ ตื่นมาจิบกาแฟยามเช้าก็ไอ้ตัวหัวยุงหัวย่องกี่อย่างอยู่
เฮา <laughs> ตัวเองหัวอยู่หัวยองค่ายเครื่องอยู่ เดี๋ยวเอาเครื่องเอาเครื่องมา
ไปออกไปหาที่ร้าน
ตัดไม้มาละ จะกินน้ำไหมเนาะ
ซื้อมากิน
กิน
ผ่าน
ป้ากินหอน้ำอยู่เฮือนเลยเนาะ
พันหนึ่งแปดพันก็พอแล้ว
พออีเมมาช่วย
เออ
นี่ พอแล้วบ่แม่
นั่นแหละ
พอละเลิกแล้ว
ได้
เอาที่เอา
พอละ
พูดอันนี้แล้วก็พอละ
พอแล้วเนาะ
เออ น้ำผู้เหลือคอกินก่อนเด้อ
กินไหม
เข้าไปรถกัน
ตา
ติ๊กซี่มากินกินแล้ว
ลูกไปตัดไม้มาเอาไปตัดกุญแจดูเนี่ย
เนี่ยลุมมันดิ
อยู่ร่มนี่เอ๊ะแต่
เออ
เพิ่นเพิ่นท่าว่า
พ่อมาไวไวว่าซั่นเดีย
ตัดไม้แล้วผ่านไปขอบไปได้ผลเรา ต้นและตัดแล้ว
เออ
อันนี้ก็
ถ้าว่าได้ซื้อน้ำก็ก็ได้
ยาได้เขาเอามาเองเลย เดี๋ยวไปสร้างรถอันไฟรถคนใดแล้วเราก็ไปเอามา
เอาสิเอามานะเด้อฮอดมือมันขึ้นมาบ่ได้ติรถ
เห็นว่าคนที่หลายบ่
เอามื้อนี้ก็จะเอาขึ้นมาดิ
บ่ว่าอันมือต่อไปนะ เจ็ด ตอนนั้นว่าอันเนาะ
เออ
อืม
คือเดียวว่าอยู่น่ะมันห้าล้านมันเลย
เดี๋ยวสิได้มาแปลงเฮ็ด
เออ
มา แปลงเขียวนี่สิเอ็ดบนเตาเลยเนาะ
เออแปลงให้เตาเลย
มันดังไฟเลย
ฉันไปเอาเองมันบัดคนหลายมาพอดีเข้ามาบ่ได้หรอก
มื้อนี้ผู้เหลือขึ้นมาหมดแล้วเด้
เขาได้ขายแล้วก็
เอาสิบห้าโลเนาะเอ็นเนาะ เตอร์เตอร์เดี๋ยวเอาอีกบ่เนาะ
เออได้เอาอันเลย
เอาเนี่ยเราให้เดี๋ยวเตอร์
เอาเนี่ยเราติดอยู่เลย
เจ็ดเอาสิบห้าอันเตอเอาย่างละสิบ
เนาะ คนไก่อีกเนาะ
ปิ้ง อันโลเท่าไหร่วะราคา อันติดไก่อัน
ใกล้สี่สิบปลายติ
เขาส่งเหรอ มีปิ้งนม ปิ้งนม เสียบไม้นะ
เนาะ
ลองบอก
เออ
จะบริยาก
กินง่ายกันดิเอาไปลวกก่อนกินนมก่อนเลยเอาไปต้มก่อนค่อยมาเอือกมาประมาณแล้วเซอร์แล้วเซอร์นมคันสั้นหน่อยนึง เออมันที่เขา ถ้าเราบ่เอาไปอันไปไปลวกค่อยมาแล้วมันสิคาวเวลาเราต้มเวลาเราปิ้งอะ ต้มแต่หัวสิไคร้ใบมะกรูดเด้อนะมันหื้อนะ
ไปขี้หูดเอาซื้อน้ำแม่นค่ะซื้อตลาด
ซื้อน้ำเราก็ได้
ขายให้สำเร็จให้ละ ไปเทเอา
เอาเอ้ยว่าสิซอห่ออยู่บ้าน หอมกับใครจะยุ่งกันทำนี้เนาะ ใครจะ
พอดีเนาะอันหอมปลอมหันกัน
เออ หอมล่างกับบักงามเลยนี่
อ๋อ
ไปอันเก็บผักอีเลิศวันนี้นะเก็บผักอีเลิศอยู่บ้านก็มีพี่น้องเก็บเอา
ไปเลย อยู่หลังเฮือนทางนี้ เฮือนอีสุก็มีหลายกว่า
ห่อมันนะ
เก็บเอาอยู่
มันได้ห่อมันซื้อ ทำมาคันห้าซื้อเอ้ยจะไปเก็บอยู่แถวบ้านเองนะ
เฮ้ย
เอามาขายกันเพื่อว่าของ
คิดว่าขอจริงๆเออเนาะเอามาขาย
อันกรุบลง
สถาปนึกกันแนวนี้แล้วบ่
เนี่ย
เมื่อยดิต้นตาลว่ะ <laughs> คิดฮอตตัวโย่ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวนี้ก็ได้
ไอ้ต้อยก็คิดฮอดทานได้ คนนั่งเหงาอยู่ คนอันนั้นละนั่งละล้านเนี่ย เพื่อกันเลยนะ
ขอบใจละลาย
เลย
เรียกออกว่ะ
บอ
โอ้เราฝึกบ่
เออมือซื้อเลขได้เด้อ
บอกบอกแล้วเรื่องหัวยัง
มื้อมื้อเลขออกไง
วันจันทร์นะ
ขายอยู่นี่แหละขายอยู่นี่แหละ โอ้ว่าบ่ได้ได้
ว่า
<laughs>
ซับมาทางนี้เลยปะ
ถึงสี่ร้อยล้านเราจะยกเลิกฮานนี่เลย
ซื้อเลขยังว่าเสียงดวงหั่น
ว่าแหนมของเราอีก
เนาะกำลังลวกเปิดอยู่นี่ปักมาปักมาดู
ว่าเขาจะมีอันบัง
ก็มี บางบาง เจ้าของร้านไม่ได้ตำน้ำซัดคือกัน
ตั้มหมด
ตั้มแบบ
คือบ่เอาตัวอัน เอาอันหนาๆ
ตอนจะขี้งอนี่
ตัวเยอะๆ
เหยียบตลอดนะ
เฮ้ยแม่บอกให้กระโถมอยู่โถมอยู่คนเดียว เอาส่วนออกว่ะ
ส่วนไปทิ่มไว้แล้วก็แล้ว
เพราะเที่ยวอันนั้นเลย
ไปพูดอยู่ไปพูดยังไงนะเอาเอาเอาให้ลงนี่นี่ดิ นี่ พอดีได้
อันนี้เป็นของเฮาหรือของเขา
ของเขา
ฮะ ของเฮาอะเนาะของเขาอ่ะ
แม่นว่ะ
ของเขาติรอ
เออ
ของเฮาคือว่าเอาขึ้นมา
มันไม่ได้ขึ้นมา
เพิร์นขนาด
เอาขึ้นมาแล้วนะมีเสือกนะ
เออแม่นละตัวนี้แหละฉันนะ
เออนี่แหละ
เนาะเอ้ยเราเป็นคนเอามาลูกงง
ฮัลโหลมันของเขา
มัดจ้องนี่แหละเดียว
มัดก็ดีก็
ว้าวสำนี้นี่ว่าเอาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาอ้อมมัน
พอมักสู้
เอามาอ้อมหานเพิ่นว่า
อ้วน
คันอ้อมมีบ่พอเนาะสั้นโพด
พวกทำเถิงเงินได้บ่
แต่ปกนี่ได้อยู่
พวกเทิง
สอดไม้มัน
พอดีบ่แม่
พอดีอยู่
โอ้พอดีอยู่ เออใคร
ยังยังแต่อันอ้อม
แล้วมันเอาไปซื้ออันไปซ่อผ้าแยงดำมีบ่ล่อ
ยังดำอ่ะ
อยู่หน้ามีบ่
นี่อีพออมเยียอย่าง
โอ้อยากรู้ว่ามีอัน
อู้อ่อนหุ่นติดตาย บ่เอา
มัดที่แกลายเนาะพูดเนาะ
เออเออเออมาติด
เอออันนี้ซอก
มัดก็แล้วเนาะ ที่หาจะพาออมกัน
เฮ้ยแต่
ตอนนี้ใส่ลูกเนี่ยจะออมกันของเจ้าเนี่ย
อะล่อ
เอามาตัด ตัดไปเป็นท่อนเป็นท่อนรถว่าจะมัด ตัดเป็นซ้ำนี้ซ้ำนี้เพราะว่าจะมัดนะ
ได้บ่
ถ้าของแอนเท่าไหร่เขาดีวะ เออ แล้วสุดท้ายที่แอนมัน
แต่ใช่เห็นเราขายได้ประมาณเดือนที่สี่เดือนที่ห้า
เออ ตัดเดี๋ยวบ่รอ
มันยาว
แทงไปห้าตาอายเลย
ตัดตัวนี้ไหมตัวนั้นตัวปลาย เออ พอดีคอ
แทงเลยรอตัดตัดตัดเลยเอาขึ้นบัดเดียว
บ่ บ่ย่านตัวยาวตัวสั้น กับตั้งเต้นบ่เสมอ
เนาะ จำกัน
ทำกันอยู่
เออก็ลองแทกแทกไปเลย
เออทำกันอยู่รอ
จะตัดบัดเดียว บ่มัดว่ะ
เออก็จะยึดเอาใกล้ๆก่อน
ดีแต่ผู้สูงเนาะ
เออ
บ่ได้ปีน
สิธรรมดาวะเห็นทานขายเครื่องนี่เนาะ
โอ้
ก่อนสิได้เงินเนาะ
ง่ายเนาะอืมผู้เดียวตาย
เขาว่าเมื่อยเมื่อยก็เขาว่า
เออ เออสมพอ
กันหลายคนเนี่ยแค้น
เออ ใครจะมีมี
แล้วเฮาไล่คน
อืม
เรื่องได้มันได้อยู่แต่มันเมื่อย
เออคันอันเดียวกับเฮามันแม่นแท้โก
หลายคนซอยเดียวแค้น
คันเฮาบ่หลายคนเฮาก็บ่รอดคือกันนี่นะ ตัวย่อยอยากมาอยากบาอยู่
เฝ้าอยู่พุ่นบ่
เริ่มหิวข้าว
บอกอีตัวปิ้งซีนเป็นอะไร
ว่าหิวแล้ว อยากเห็นเลย
มัดอันนี้แล้วเขาก็ไปกินข้าวเอ้ยกินข้าวแล้วค่อยหอบเครื่องมาอีกเทื่อนึง
ปิ้งมันเป็นอะไร
กินข้าว
โอ้หม้อไฟอยู่ในซากเลย
เออ
กินข้าวสองเทื่อละยังไม่ยังมาแล้ว
ยังบ่แล้วเวียกแล้วงาน
แล้ว
ตานถังน้ำดำอยู่เหือนเขาก็มีอยู่อะไปซอกถังน้ำอยู่เพื่อนเนี่ย
เออ เพื่อนก็มีนะ
อยู่เฮือนก็มีสองอัน
ตัวตัวไส้อยู่เฮือนครัวนะ
ทักเทมทั้งเนื้อสีฟ้าและเอามาแล้วคุ้มดุนเนาะ
เออตัว
เออเออคุยค่ะ
คุยคุยสีฟ้าก็มี ทางดำนั่น
เนื้อเรา
เออ
ครับ อ้วนเลย
อยู่เหือนปู้โตอยู่ส่วนโตเหือนไอติ๊กมอกเอาเหือนไอติ๊กนี่บอก
อยู่นี่ก็ได้
ถังฟ้าก็มี ถังดำมันก็มี
เออ
ดำก็มีฟ้าก็มี
เอาน้ำขึ้นมาเอง
เอามาพี่หมดเลยอยู่เฮือนหมด
บ่เอาตัวสีฟ้ามาก็ได้ดิบ่
ฮะ เออเอาเอาแต่ตัวสีฟ้ามาป่ะ
เพียง
ฮะ
เพียงนี่นะตัวสีฟ้า
เออ
คุยสีฟ้า
ได้
เราจะเอาตัวสีดำเพียงแอวเนี่ย
เอาตัวน้อยมาอันนึง
เอามาสองอันก็กิเซอร์บอนเดอร์
เออ
มันแคบ
ตอนแรกต้องมีคนมาเลาะแหละ
มีแล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดเครื่องยำจริงเขาเจ้าก็นอนเฝ้าอยู่อันนี้
เต้นมากลางนอนนี่
เออ ถ้าเห็นน้ำก็ แม่ก็เห็นน้ำกาแฟไปนะแม่
กาแฟโอ้ เฮ็ดแต่ เฮ็ดกิน
เฮ็ดเป็นแต่พูดแซ่บ
น้ำกาแฟ นี่โคตรคุ้มทำนี้ทุกคนเนาะ ตาลเขาจะเอาไม้ไอ้นั้นอันนั้นเลยว่ะตาล เอาไม้นั้นผ้าเอาไม้ตัดตัดตัดระวางคือเขาเลยว่ะ นี่นะ
เออบนรางถ้วย
เออ
ประมาณ
ไม่เปลี่ยนอะไรแล้วยิน
เอาไม้เปี้ยนเอา
ไม่เปลี่ยนไฟหนา
ชิบิซอเอาไม้เปี้ยนอยู่สิ
เป็น
เออ
มาพาดให้เขาล่างถ้วยไปต้องแง่อีกเหรอ เราเยี่ยมยังไง
เออ
นี่เขาก็ตัดไม้
เออ เห็นอันนี้แล้วคิดเห็นคุมขี้สมัยตะกี้อะเนาะเอาไม้พาด
ห้องน้ำคาราโอเกะ
ห้องน้ำ เป็นอะไร
เอาอันนี้เอามาพูดปุ่มง่ายๆแล้วเอาผ้านี่แหละโอมแล้วเอาไม้ไก่ โอ้โหจริงว่ะห้องน้ำนี่เอานี่ได้อยู่
คันคอยิกๆอยู่
เออยังอันอ้อม
ถ้าเยอะที่กับพี่ขายที่
อันนี้นี่มา ว่าถึงถึงคือว่าแย่เดียว
โอ้บ่ถึง
ไม่ถึง
เดสกระเทือนในหนึ่ง
เอาไปจุของเขา
อยากไปเศร้าครับอีก สูงแล้วติออกแต่มาตั้งโอ้ก็สูงนะ
เตาไฟ
ลองดึงแล้วไป
อีกไม่เดียวเนาะ
ดึงเข้ามาเออดึงเข้ามา
ผมเลยเนาะ
ของข้าวของเอาหมวก
เออไอ้ม่วงตี
เอาหมวกคือหมวก หมุนพ่วง หมวก
โอ้แล้วแล้วยังข้างหน้าเด้อนี่ร้านขายของของเขาตาลนั่งดูตาลนั่งมองนี้ดู
ลูกเหรอ ได้ต้อย
ป้าโถ พีอาร์ก็ได้มาเสียบเอ็นตัว
แม่นเหรอ
เออ
พี่อาหารเหรอ
พีอาร์ฮานนี่นะสกูตุยน่ะเสียบยอมีนาเอื้อบนี่
โอ้โหเลย
ปั๊มมักซิบเลยมันบอก
เปะหัวคัก
อันเดอร์กะย่านะรถซ้ายเดอร์กะย่านัวไว้ก่อน
ๆแซ่บ
นัวไว้ก่อนอ่า
ว่าวันนี้ก็ได้บอกให้ไปเสียเบียร์ขายอยู่บ่ได้ไป
คุณได้เสียบยังไงได้ที่ธรรมดาวะก็ได้ก็ได้
ต้องไปเที่ยวเบียร์
เออลูกค้าอันฮานแม่ค้าฮานเดอร์ก็เอิญโตเฮ้ไปเสียเบียร์ที่ธรรมดาวะตายแหละ
ตูดน้ำหน้า
<laughs> ตู้น้ำลูกค้าอยู่บอก
มาแม่มาแม่เดี๋ยวลูกค้า
เออ
เห็นหน้าผู้ใดก็เอิ้นตัวฮู้จักก็เอิ้นตัวเนาะ
ขายเบียร์ได้ไหม
ฮะ
ขายเบียร์ได้ไหม
ว่าจะเอาเบียร์มาขายเนี่ย
ขายของเบียร์ปอง
เออว่าจะเอาเบียร์ป่องเอาป่องปตุ้ยปีกายที่เขาเจ้าขายป่องเขาเด้อ
เข้ามากิน
เจ้าบูฮูน่ะ
ซอย
ซื้อหลายบ่ได้ซื้อ
ผู้เปิ้
อ่าคักนะลูกสาวแม่เนาะ
บ่เป็นป้อง
ราคาเบียร์จน
อันเป็น
ประมาณ
บ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่
สาว
สาวพันพัน
สาวอะสองห้านี่แหละแพงนะ
ป่องป่องน้อย
ป้องน้อย
บองน้อยซาวฮะ
ยี่สิบห้า ป่องน้อยยี่สิบห้า
บองใหญ่สามสิบ
อืมประมาณนั้น
ถามแม่โบแม่แม่โบซื้อกิน
เขาเจ้าอันห้านปิ้งเขาเจ้าขายแต่เบียร์ปองอยู่คาราโอเกะอยู่อันเดอเขาเจ้า
ขายเบียร์แก้ว
ตู้เป็นเดอเขาเจ้าขายเบียร์แก้ว
เออ
เขาอายุว่าไข่ไปแก้วอ่ะ
แม่น
ที่จริงแบบนั้นน่ะนะอยู่หุ้นอยู่เวียงเขาบ่ให้ไข่ไปแก้วก็
เอาพี่ไก่บ่เคยบีบปอง
เบียร์แก้วเบียร์แก้วหมดเลยนะมีกันมีแต่ห้านทั่วไปแหละขายเบียร์ปอง
แก้ว มันกินไล่เนาะบีแก้วเนาะ
คันสิเอาเบียร์แก้วต้องแม่นเอาอยู่อันตู้มันนะเอาตามเจ้าของเขา
เออ
เขาจะได้ให้
เขาก็เขาก็ไข่เบียแก้วตัวบ่ให้ออกห้านเลย
บ่บ่บ่ขายเบียร์ปองหั่นล่ะเพอขี้คร้านนำเก็บแก้ว
คันเอาหม้องอื่นมาแล้วเขาบ่ให้
แม่น
อืม
เออเอาปองไปขาย
ขี้คร้านนำเก็บแก้วแท้ๆโอ้
ได้ได้เอาปองขายได้เด้
โอ้ โต๊ะไปเอามาได้ใส่คืองามแท้
โอ้อันนี้มาจากบริษัททีที
โอ
บ่แม่นก็เมื่อ้กี้เมื่อกี้มีคนย่างมาเขาถามว่าเอาตีนหรือเอามือเห็ดเขาถามเมื่อกี้
เราอยากได้เนาะ
เอาตีนหรือเอามือเฮ็ด
เขาถามเอามือเอาตีนเห็ด
ที่ตั้งเบี้ยวแท้
ถามว่าเออบ่ฮู้ซื้อมาได้ใส่หัวมาสิ
ก็อยากเห็นหน้าคนเฮ็ดคือกัน
ไปบ่เป็นแล้ว
แต่ แต้มดอกนี่เอาตีนแต้มเอามือแต้ม โอ้ยเจ็บคอแหงเดี๋ยวนี้ เสียงจนเปลี่ยน
แล้วส้นตีนยอกซะประเดี๋ยวเจ็บคอเลย
หุ่นใดตายคิดฮอดหมู่กันจน
ชื่อกินฮอตหมูตายบ่ว่าได้น่ะเนาะมันกะตีนยอหมูอีกเหมือนได้นะ
เออ
หน้ากองเด้กะเออนิดนึง
มันมีคนตั้งเนาะเอาอันนี้ไปเซอร์เลยเนาะ
เอาอันนี้แม่
น้ำบ่
น้ำนี่วะเอ
เอา
อ
เอามันกุ้มหลายมือ
เอาไปให้เขาใส่นำ
เฮ็ดมีคนตั้งนะ
เอิญเอิญอูแก้วอันครูซึ่งบ่ทองมาใส่นำ
มันแคบโพด
จักเพิ่นมาล้างพี่เด้อน้ำลาย
น้ำน้ำได้เทศด้วยเลย